กูจะบอกมึงให้นะ ให้ผู้พัน กูจะบอกให้มึงนะ ไม่มีใครเขาอยากเคลียร์กับมึงหรอก อันนี้มันคือเรื่องส่วนรวม ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ถ้าเรื่องส่วนตัวยังหยวนหยวนกันได้นะเว้ย แต่มึงทำพฤติกรรมเร็วๆแบบนี้ มึงคิดเหรอว่ามึงจะรอด กราบตีนเขาก็ไม่ยอม แม้กระทั่งกระเช้าดอกไม้กูจะบอกให้ นะ ให้มึงไปเรียนรู้สันดานเร็วๆของมึงในคุกในตารางนู่น จะได้ปรับเปลี่ยนนิสัยเร็วๆของมึง ให้เหลือแต่ความดีของมึงบ้าง นะ มึงทำได้ มึงไม่กลัว แต่เวลาเรื่องถึงคุกปุ๊บ ขอเคลียร์ ฝันไปเป้าวะ ฮะ กูเห็นมึงก่างมากี่งานแล้วไอ้สัตว์ มึงก่างตั้งแต่วัดธาตุ นะ วัดธาตุพนม มึงก็ไปก่าง มึงไม่เคยสำนึกผิดแม้แต่ครั้งเดียว แล้วแบบนี้จะปล่อยไปทำเหี้ยอะไร กูถามแค่นี้แหละ นะ มันไม่มีใครเขายอมหรอก แต่จริงๆแล้วเนี่ย FC ลุงพลหรือว่า YouTube ของลุงพลเนี่ย เขาเป็นผู้ใจบุญเมตตาด้วยซ้ำ แต่สันดานของมึงเนี่ย มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันก็ต้องดัดสันดานโดยที่การมึงไปติดคุกอย่างนี้ดีที่สุดแล้ว เอาสิ นะ ยิ่งสงสาร ยิ่งทำให้มึงเหลิง ให้มึงไปเรียนรู้อยู่ในคุกดีกว่า มึงจะได้รู้ว่าสิ่งที่มึงทำและพฤติกรรมที่มึงทำมันไม่สมควร จำใส่กระบาลมึงไว้ด้วยนะ ไม่มีใครเขาเห็นใจมึงหรอก ถึงพวกกูจะเห็นใจ แต่มันก็ต้องทำให้มึงรู้บทเรียนบ้าง นะ บทเรียนอันนี้สอนอะไร สอนว่าอย่าทำแบบนี้อีก เข้าใจไหม มึงอย่าทำแบบนี้อีก ถ้ามึงทำแบบนี้อีก ชีวิตมึงไม่รอดแน่ เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะพฤติกรรมและก็สันดานของมึงไง กูจะบอกให้ สันดานของมึงที่มึงทำกับคนอื่นเอาไว้อะ ไอ้ผู้พัน มึงน่าจะทำความดี แต่อันนี้ไม่ใช่กลาง เขาสั่งให้มึงทำอะไรมึงก็ทำไปหมด เขาสั่งให้มึงไปฆ่าใครมึงก็ไปฆ่าอย่างนั้นหรือ กูถามมึงอย่างนี้ไง แล้วตอนนี้จะมาเรียกร้องขอโทษขอโทษเพราะคนอย่างมึงไม่รู้จักผิดหรอก คนอย่างมึงไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีหรอก พอเขายกโทษให้แล้วเนี่ยมึงก็ต้องไปกลางอีกอยู่ดี มึงทำให้คนอื่นขวัญเสียขวัญหนีดีฟอ มึงทำให้เขากลัว ที่เขากลัวอะไรรู้ไหมเขากลัวมึงจะชักมีดชักปืนไอ้ควาย นะ แล้วใครเขาจะยอม ติดคุกแหละดีแล้ว นะจะได้ไปสร้างมึงจะได้มีบทเรียนราคาแพง นะว่ามึงจะออกมาจากคุกแล้วเนี่ยมึงจะไม่ทำพฤติกรรมชั่วๆแบบนี้อีก มึงก็หาทนายโอ้มึงมีทนายอยู่แล้วนี่ไอ้ทนายไม่มีขนน่ะ นะแล้วก็ FC โง่ๆของมึงอ่ะยอมช่วยเหลือมึงอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก ไอ้ผู้พันกระจอก ทำอะไรไม่คิดกูบอกแล้วไง ก่อนที่จะทำอะไรอ่ะ ควยวิเคราะห์แยกแยะ ไม่ใช่กูอยากทำอะไรกูก่างกูก่าง กูจะเอาก้อนหินไปเฟี้ยงหัวใครกูก็ทำ และมึงก็ไปบอกว่าเขาเนี่ยไปด่ามึง กูถามก่อน แล้วเวลาพวกมึงมาด่าพวกกูล่ะ ถามหน่อย ไม่เจ็บเลยฝั่งกูนี่ไม่เจ็บเลยมึงเรียกไอ้พวยอีเถิกอีสัตว์ ฮะ มึงเรียกไอ้พวยอีเถิกมึงเอาเขาไปย่ำยี แล้วคราวนี้มึงจะมาเรียกร้องขอความยุติธรรมเหรอไอ้ควายฝันไปเถอะ นะไปตามขบวนการ นะไปตามขบวนการ นะ ไปเรียนรู้ มึงจะได้ไม่ต้องทำชั่วๆแบบนี้อีก ถ้ายิ่งฝั่งกูยกโทษให้เอาอีกแล้วเริ่มอีกแล้วมาเล่นป้ากับลุงอีกแล้ว มาด่าป้ากับลุงอีกแล้ว มันใช่เหรอคะ FC ขา ไม่ยอมค่ะบอสนาทีไม่ยอมแน่นอน ช่างตั้มอีกนะคะ ทุกคนน่ะนะ เขาก็อยากจะยอมมึงนั่นแหละ แต่ในเมื่อสันดานมึงทำให้คนเขาตกใจ บุกเข้าไปในศาลไม่รู้จักกาลเทศะ มึงจะมาอ้อนวอนขอเคลียร์เขามันเป็นไปไม่ได้ เพราะพฤติกรรมและความเร็วๆของมึงสิ่งที่มึงทำมึงก็ต้องรับผิดชอบ มึงก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มึงทำแต่มึงถ้าเกิดว่าเขายกโทษให้มึงเนี่ยมึงจะไม่มายุ่งกับป้ากับลุง ได้หรือเปล่าล่ะ กูก็อยากรู้อะ ถ้ามึงไม่มายุ่งกับป้ากับลุงอีกรวมทั้งแก๊งของมึงเนี่ย ไม่แน่เขาอาจจะยอมก็ได้นะ แต่ต้องมีสัญญานะเว้ย แต่ถ้ามึงต้องมีสัญญา การบันทึกประจำวันเอาไว้ มึงจะต้องตกลงกับเขาว่ามึงจะไม่ยุ่งกับป้ากับลุงอีกทุกทุกคนไม่ว่าจะเป็นอีลาตรงลาตาย นะอีหน้ากากดำทุกตัวของพวกมึงเนี่ยจะไม่เข้ามายุ่งกับป้ากับลุงอีกแล้วก็ต้องเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรเขาอาจจะยอมมึงก็ได้นะ พอเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเนี่ย และเขาก็จะไปบันทึกประจำวันเอาไว้พอบันทึกประจำวันเอาไว้มึงก็ไปเซ็นรับรองว่าผมจะไม่ยุ่งกับป้ากับลุงอีกแล้วพร้อมกับคณะทุกคนมีชื่อรายบุคคลบอกไปด้วยไม่งั้นก็คือเขาก็คงไม่ยอมมึงหรอกนะเพราะว่าสัญญา ถ้ามึงยังกระทำอีกนะถ้ามึงกระทำอีกในเมื่อมึงเซ็นแล้วมึงสัญญาแล้วว่าจะไม่ทำมึงนั่นอีก ก็จะเขียนกำกับว่า ดำเนินคดีต่อในเรื่องนี้ นี่แหละ ข้าอาจจะยอมมึงก็ได้นะ แต่พวกมึงเร็วๆอย่างนี้มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมคะ FC นะ นอกนั้น ไปปรับทัศนคติของตัวเองก่อนไปดูความชั่วความเร็วของตัวเองให้ดีก่อน แล้วอย่าทำแบบนี้อีกจำใส่กระบาลเอาไว้ นะวันพระมันไม่มีหนเดียว ไม่ใช่พวกมึงคิดว่ามึงเนี่ยทำเขาได้ นะมึงอย่าคิดว่ามึงทำกับลุงพลกับป้าแตนได้แล้วทำกับ YouTube รอบข้างได้ กลางเก่งเป็นไงล่ะ เขาทำกับมึงอ่ะหนักกว่าที่มึงทำกับเขาด้วยซ้ำ นี่แหละค่ะ FC ค่ะ มันไม่มีใครยอมใครหรอกจะบอกให้ ถ้ายอมมันครั้งนี้นะ มันได้หน้านะคะ จัดต่อเลยค่ะ บอสนาทีอย่าไปยอมมันให้มันไปติดซังเตให้มันไปติดคุกบ้างไปดัดสันดานไปปรับทัศนคติตัวเองอยู่ในคุกบ้างมันจะได้รู้สำนึกสักทีหนึ่งการที่มันก่างมากเนี่ย นะทำเป็นเก่งทำเป็นก่างกูไม่กลัวใคร ให้มันไปอยู่ในคุกนู่นน่ะดีแล้ว จำใส่กระบาลไว้นะแล้วอย่าทำแบบนี้อีก